ครับสำหรับการทำผานไถกลบฟาง นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในระหว่างการทดสอบนะครับ ทำมาได้ก็ มี ผานหัวหมูที่หามาได้นะครับ ก็ จะมีอยู่ 4 ใบนะครับ ลงตัวพอดีนะครับ ใบสุดท้ายก็จะ เป็นใบที่ เขาเรียกว่าใบบุกเบิกนะครับ สภาพโดยทั่วไปนะครับ ก็ ถ้าใบไหนที่ยังพอใช้ได้ก็ยังไม่ปรับปรุงนะครับ อย่างในใบแรกนี้นะครับ ก็ยังใช้ไปก่อนยังไม่ปรับปรุงนะครับ ได้มาทั้ง4ใบนี้ก็ คนละเวอร์ชั่นกันเลยนะครับ เวลา นำมาประกอบเข้ากับ โครงสร้างของผานไถนะครับ ก็ปรับ ตามสภาพนะครับว่าตัวไหน จะประกอบเข้าอย่างไร แต่ ทั้งหมดนี้นะครับก็สามารถถอดได้นะครับ เวลามีปัญหาเวลาจะแก้ไขนะครับ ก็สามารถถอดออกมาได้ ทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ส่วนใน2ตัวหลังนี้นะครับ ก็ทำหลังสุด เนื่องจากว่าตำแหน่งระยะห่างก็ชัดเจนแล้วก็เลย ทำที่ยึดไว้แบบ มั่นคงเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนได้2ตัวนี้ นะครับ ส่วน2ตัวแรกนั้นนะครับ ก็ ทำมาก่อนก็ สามารถ เคลื่อนที่ได้นะครับ ปรับเคลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ นี่เป็น เรื่องของการประกอบเข้ากับโครงสร้างนะครับ ใบไถทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นผานหัวหมูของ รถไถเดินตามนะครับ ก็ไปซื้อมาจากร้านของเก่า ใบละ 500 บาท นะครับ 300 บาท และ 600 บาทนะครับ ขึ้นกับว่า ตัวไหนที่จะมีน้ำหนักมากนะครับ ที่ซื้อมาทั้งชุดแล้วก็มาถอดอุปกรณ์ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ออกไป นะครับ ในใบแรกนี้นะครับ ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ใบยังสมบูรณ์อยู่ก็ยังไม่ได้ปรับแก้ ตัวที่2นี้นะครับ ก็ นำ ใบมีดของ รถไถนะครับ ใบมีดด้านหน้า ของเก่าที่เขาถอดแล้วนะครับ ก็ มาตัดใส่นะครับ ตัวนี้ก็ เปลี่ยนใบ เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นใบที่3ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพียงแต่ว่ามาตัดแต่ง นะครับให้มันอยู่ในรูปแบบที่ต้องการเท่านั้นนะครับ ส่วนใบที่4นี้ ก็ยังคงเดิมๆนะครับ ถ้าดูลักษณะนี้น่าจะเป็นของตราง้าวนะครับ เป็นลักษณะใบแหลมนะครับ ก็จะเอาไว้เป็นตัวบุกเบิกนะครับหรือว่าเวลาซ้อนคัน เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกันก่อนนะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับก็เป็นฤดูกาลที่เราหว่านข้าวเสร็จแล้ว ไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับการทดสอบ นะครับในสภาพจริงที่จะไถกลบตอซังก็คงต้องอดใจรอ ไปอีกสักนิดก็คือประมาณช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกายนครับเราถึงจะเก็บเกี่ยวกัน ช่วงนี้ก็หว่านข้าวเสร็จแล้วไม่มีพื้นที่ว่าง จึงต้องใช้พื้นที่ รกๆข้างทางนี่แหละเป็นพื้นที่ในการทดสอบ การทดสอบครั้งนี้นะครับสิ่งที่เราจะดูได้ก็ น่าจะเป็นเพียงเรื่องของ รอยไถ นะครับที่ เราไถลงไปในดินนั้นว่ามันมีระยะห่าง ได้ระยะตามที่ต้องการหรือไม่ส่วนว่าจะม้วนหรือ ไม่ม้วนนั้นกลบหรือไม่กลบก็คงยังดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น สภาพดินลูกรังนะครับ จากการสังเกตรอยไถนะครับปรากฏว่ายังมีช่องว่างอยู่ ประมาณ1คืบนะครับในแต่ละใบตรงนี้ถ้าเราไปไถนาในสภาพจริงคิดว่าก็คงจะ พอดีนะครับเนื่องจากว่า เวลาเราไถนานั้นนะครับ พื้นที่ที่ใบไถเปิดขึ้นมามันก็จะกว้างขึ้น แต่ตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ที่เป็นดินลูกรังนะครับมันก็จะขาดติดออกมาเฉพาะ ส่วนที่ตรงใบมีดเท่านั้น ทดสอบครั้งนี้พบว่า ใบไถทุกใบ กัดลงไปในผิวดิน ได้ค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับคงไม่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขใดๆ นะครับ ไหนๆก็ได้ ไถแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ปรับสภาพข้างถนน ให้เนียบเนียน ด้วยการใช้ผานดันหน้าเกรดดิน โดยใช้ อุปกรณ์ ปรับความลาดเอียงของใบมีดนั่นก็คือเราเพิ่มแขนของใบมีดด้านหน้าเข้าไป ดูผลงานต่อนะครับ ในเที่ยวแรกนี้เราจะปาด ทั้งเศษหญ้าทั้งดิน นะครับให้ไหลไปรวมกันอยู่ที่ขอบถนนก่อน นะครับ พอรอบสองนะครับเราก็จะปาดกลับออกมา ก็จะประกอบไปด้วย ในส่วนของดินและหญ้านะครับ โดยเราลงใบมีด ไปเพียงเบาๆนะครับมันก็จะ ปาดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเศษหญ้าเศษไม้ออกมานะครับ ตอนนี้ก็จะปาดจาก ทางถนนนะครับ ให้ไหลไปทางขอบถนนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พวกเศษหญ้าเศษไม้อะไรต่างๆ ก็จะไปรวมกันอยู่ที่ขอบถนน ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เจ้าของรถไถคันนี้ ขับรถผ่านมา เห็นแล้วมีความสนใจ ก็เลยจอดรถลงมาดูนะครับ ทำได้ไง บอกว่าจะไปลองทำใช้ดูมั่ง สุดท้ายจริงๆ กวาดถอยหลัง เพื่อให้เนียบเนียนยิ่งขึ้น ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามชม ในช่องรถไถวัยเกษียณครับ